ได้พูดถึงไหมคะ เรื่องวัคซีนเข็มสองเข็มสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้โดยเฉพาะให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้มีประเด็นพูดไหมคะ หรือว่าผู้สื่อข่าวถามบ้างไหมคะ
อ๋อเขาไม่ได้พูดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพูดกันไปแล้วเขาเคลียร์แล้วนะคะว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องได้เข็มสามแน่นอนค่ะและเข็มสามเนี่ยมันต้องข้ามชนิดกัน
อืม อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยได้ผลการศึกษาจากทั้งต่างประเทศ
อืม
แล้วก็จากที่เราศึกษากันเองนะคะ ในหมอพร้อมเนี่ยอย่างเวลาเราไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะเขาก็จะดูข้อมูลแต่ละคน ใครฉีดชนิดอะไร ฉีดเข็มนี้ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทางหมอพร้อมเองเนี่ยเขาก็เก็บมาพันกว่าคนนะคะ ที่เข็มหนึ่งกับเข็มสองเนี่ยต่างชนิดกัน
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยไปฉีดแล้วก็อาจจะแพ้ ก็เลยจะต้องข้ามชนิด
อืม
ก็พบว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากกว่าการฉีดชนิดเดียวกัน ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเข็มสามของบุคลากรที่ต้องได้แน่ๆเนี่ย ยังไงก็ข้ามชนิดค่ะ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่ที่ฉีดไปก่อนหน้านี้คือซีโนแวค
อืม ซีโนแวค
ต่อไปจะต้องฉีดข้ามไปคือไม่แอสตราเซเนกาก็ไฟเซอร์ ถ้าไฟเซอร์เข้ามานะคะ
อืม ค่ะ นะคะเอาละค่ะ ครบถ้วนนะคะ ชัดเจนขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
คุณนฤมลคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนฤมลอุดมพรนะคะ ผู้สื่อข่าวสวท คือรายงานที่เก่งมาก เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ เข้าใจ